สวัสดีครับผม มาแล้ว วันนี้เรามาเช้าหน่อยนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าจะบอกว่าเป็นวัยรุ่น 1.9 ไม่ได้นะคันนี้ เพราะของเขาคือเครื่อง 3,000 นะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่น 3,000 เลยนะ เครื่องเขาไม่ธรรมดานะครับผม ตัวนี้เป็น D-Max โฉมพารานุภาพนะครับผม Space Cab 3,000 cc เดี๋ยวพามาดูรอบคันกันเลย ไฟตัดหมอกตรงรุ่นจัดให้เรียบร้อย ไฟหน้าเป็นโคม LED นะครับ ยางใหม่นะ ตัวนี้ยางเป็นยางลายนิโตะเลยนะครับ ยางปี 2022 ใหม่กิฟ ล้อเป็นลาย T37 สวยๆเลย คราวนี้เราโหลดจัดทรงให้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้โหลดถึง ต่ำเกินไป แล้วก็แจ้งลงเล่มให้แล้ว ลูกค้าเอาไปใช้ก็สบายใจได้เลยนะครับ นี่ค้ำหลบป้าย จัดให้เรียบร้อย ตัวนี้ liner เป็น liner จากโรงงาน liner D-Max นะครับ จากโรงงานเลย ปลายท่อไทเทเนียม ตัวนี้ท่อเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนแต่ปลายเฉยๆนะครับ คันนี้รถปี 2021 แท้เลย กุญแจรีโมทเรียบร้อย เกียร์ manual 6 speed นะครับ หน้าจอเป็นจอสีอยู่แล้วนะครับ D-Max ชมให้ เดี๋ยวให้ดู 2021 แท้ นี่ มีเครื่องเล่นเป็น USB แล้ว MP3 USB ได้นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็ได้สำหรับลูกค้าในไลฟ์สดเดี๋ยวผมแถมให้ คันนี้เราปรับราคาลงมาแล้วนะครับผมเกียร์ manual 6 speed เบาะของเขาจะคล้ายๆกึ่ง bucket ที่ผมเคยรีวิวไป เบาะของตัวเครื่องตัวโฉมพารานุภาพนะครับเบาะเขาจะสวย งานสวยเลย แล้วก็ตัวรถเป็น แอร์แบ็กคู่นะครับถุงลมนิรภัย2ลูกมีตรงฝั่งคนขับ อันนึงแล้วก็คนนั่งโดยสารที่หนึ่งนะครับพลาสติกบังแดดยังอยู่เลย รถใหม่มาก เลขไมล์ 22,200 กิโลเท่านั้น เราย้ำนะครับรถของเราไมล์แท้ทุกคันนะครับซื้อไปหายห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถของร้านไอคานะครับเรารับประกันเลขไมล์ทุกคันรับประกันตัวถังให้ทุกคันนะครับผม แล้วก็คันนี้ เอี่ยมๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าเครื่อง 3,000 มันแตกต่างจากตัว 1.9 ยังไงนะครับ ราคามือหนึ่งแพงกว่าเล็กน้อยนะครับแพงกว่าตัว 1.9 แต่ว่าเรื่องพละกำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับดีกว่าแน่นอน เฮ้ยเสียแชมป์นะ หาที่ฝาเปิดฝาโปร่งไม่เจอเนี่ย นี่น็อตไม่มีขยับนะครับผมเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมสติกเกอร์เพจอยู่ครบแบตเตอรี่ใหม่ นี่นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับตัวรถเป็น VGS Turbo อยู่แล้วนะครับ เป็น Turbo ไฟฟ้าแล้วนะครับผม ทุกอย่างเดิมๆมาจากโรงงานนะครับยังไม่มีการอุด EGR นะครับเดิมๆเลยดูตัว EGR ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึงนะครับพละกำลังเขา torque หรือว่าอัตราการเร่งเขาจะดีกว่าตัว 1.9 และยิ่งถ้าลูกค้าสายซิ่งอยากเอาไปทำต่อผมบอกเลยแรงแน่นอนเครื่อง 3.0 นะครับขนาดยังไม่ต้องทำอะไรก็แรงอยู่แล้วนะครับผม ขึ้นเขานะครับวิ่งใช้งานหนักหายห่วงเลยตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ All New D-Max โฉมพารานุภาพปี 2021 นะครับผม เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ คันนี้เราจัดราคาที่ 495,000 บาทจากราคาเดิม 515 ผมลดไปเลย 20,000 บาทนะครับผมเหลือผ่อนเพียง 8,200 กว่าบาทจัดสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดตัวนี้ปิดดอกเบี้ยได้ต่ำสุด 2.99% เลย บอกเลยว่าสวยครบจบแน่นอนนี่ผมลืมรีวิวไปมี ABS แล้วนะครับตัวนี้ มี ABS แล้วนะครับแล้วก็เครื่อง Isuzu โฉมใหม่นะครับตัวท่อน้ำด้านล่างเขาจะเป็นท่อสีนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวบางคนจะหาว่าไปแต่งมาหรือเปล่าอันนี้มันเป็นท่อสีส้มจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับรอยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุด แผ่นกันความร้อนฝาโปร่งใสกิ๊บ ราคาเพียง 495,000 บาทย้ำว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับแจ้งโหลดลงเล่มให้เรียบร้อย พลาสติกตรงนี้ยังอยู่เลย เยี่ยมมาก พลาสติกสีฟ้าๆที่เขาเคลือบไว้ นี่นะครับดู เปิดแคปได้นะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับน็อตไม่มีรอยถอดนะครับเดิมทุกชิ้น ผ่อนเพียงแค่ 8,200 กว่าบาทนะครับผมสำหรับลูกค้าแฟนเพจของ iCar นะครับรับทันทีฟรีประกันภัยชั้น2บวกผมแถมให้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ดูในไลฟ์สดหรือว่าดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแถมจอ Android ให้ด้วยพร้อมกล้องถอยในตัวนะครับผม บางทีเดี๋ยวนี้เขาต้องการที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเล่นกับโทรศัพท์ได้แล้วก็ดูกล้องถอยหลังให้ได้ด้วยเดี๋ยวเราจัดให้ นี่ดูช่วงล่างนะครับ ปั๊มเบรกสวย รถใหม่นะครับ ผมเปิดไฟให้ดูเอี่ยมๆเลยครับรถเขายังใหม่อยู่ รอยน็อตทุกตัวนะครับแม้แต่น็อตหัวโช้คยังเดิมอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เอี่ยมๆเอาใจคนที่กำลังหา All New D-Max นะครับผมตัวนี้เป็นโฉมพารานุภาพนะครับเครื่อง 3.0 นะครับผมเครื่องบล็อกใหม่ กับราคาเพียง 495,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 8,200 กว่าบาทนะครับปิดดอกเบี้ยได้ต่ำสุด 2.99% 7 ปี 84 งวดนะครับผม ต้องเอาไว้พิจารณากันด้วยนะครับผมเพราะว่าเรามีหลายคันนะตัวนี้เป็นตัวหน้าก่อนพารานุภาพแต่ว่าเป็นตัวท็อปเราก็มีนะครับผมเป็น 1.9 แล้วก็ตัวอันนี้เป็น 1.9 เป็นพารานุภาพนะครับผมมีให้เลือกหลายคันนะครับจัดทรงมาให้ทุกคันพร้อมใช้งานเลย แต่ว่าคันนี้ พิเศษกว่าคันอื่นคือเขาเป็นเครื่อง 3.0 นะครับหรือว่า 3,000 VGF Turbo จากโรงงานนะครับผม มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครบๆก็เอาไว้พิจารณากันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดรีวิวรถอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ฝากเป็นโปรโมชั่นของเจ้า All New Isuzu D-Max ทั้งหมดมีประมาณ 5 คันผมมีโปรโมชั่นให้ทุกคันฟรีประกันภัยชั้น 2 บวกทุกคันแล้วก็ฟรีหน้าจอ Android ทุกคันอันนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นของทางร้าน iCar เลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม